วันนี้เราจะไปไต้หวัน ตอนนี้คือ8 โมงก็คือเรามากันก่อน มาเช็คอินก่อน เดี๋ยวไม่ทัน ตอนนี้เรามาเช็คอินแถวดูคน
เนี่ยอันนี้คือของเรา
ก็เดี๋ยวเราเช็คอิน
รอโหลดกระเป๋า
เราลงกระเป๋า เราก็จะว้าไปจีน ถ้าใช่กูตบมึงนะ
อ่ะจริงเหรอ มั่นใจเหรอวะมึงกลับไปดูบอร์ดใหม่ไหมทำไมกูความรู้สึก
มั่นใจ DE ไง
กูมองไม่เห็นเลย
DE คือของฝั่งนี้ ถูกแล้วแต่หมายถึงว่า 10 คนขึ้นไป
อ๋อถูก อ๋อตรงนี้10 คนเข้าไป
ถ้าไม่ใช่10 คนขึ้นไปคือตัว J
ไปแล้วเราก็เดินมาถึงตัวเจ
คือชัวร์ๆถ้าไม่ใช่เคาน์เตอร์เนี้ยให้กระทืบ
ไหนวะนี่แหละซุง อ่ะ
เชื่อผม
เฮ้ยซุงกูว่ากูรู้สึกแปลกๆวะที่จริงอ่ะเราต้องต่อคิวแถวดู
เปล่าวะ <laughs> เออกูว่าที่ดูคนแถวนี้เขาจะด่าเรายังไงวะ
ไม่ตอนนี้เขาจ้องเหรอ
คำด่าภาษาจีนดีกว่าวันนี้
จ้องนี่มา
เออแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้
รู้แต่我可以去洗手间吗
แปลว่า
ว่าขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหม
สุดยอด
ไต้หวัน
ไต้หวันครับ
อ้าวฮะ
ดี
D
5 6 7 8 9 เดี๋ยวกลับไปดีใหม่โอเค
ครับขอบคุณครับอันนี้คือผมไปดีใช่ไหมครับ
ครับ โอเคพี่
โอเคขอบคุณครับ
เจอต่อ
คือเราไปผิด เราก็จะไปเช็คอินอีกรอบครับ CR bro D5 D6 นี่คือ C นี่ขนาดมาบ่อยนะเนี่ยโอ้โหกลับมาก็ว่าไอ้ที่คนเยอะๆอ่ะ อ๋อเราบินไทยสมายเราไม่บินการบินไทยเอ้ยคือไทยสมายก็คือการบินไทยนั่นแหละนู่นคิวเราแสดงว่าเราเดินวนตัวแหละเออ
อันนี้คือใช่แล้วครับ
เนี่ยคือสุดท้ายแล้วชัวร์ๆจริงเราไป self drop ก็ได้นะพอเรา drop เสร็จแล้วก็เช็คอินออนไลน์อ่ะ
เราเช็คอินแล้วไม่ใช่เหรอ มึงอะพาสปอร์ตอยู่ไหน
อยู่ในกับมึงไง ไป
โอเคทำเป็นนะดู ภาษาไทยเลยภาษาไทยกันเลย
มึงรอดูว่า
ภาษาไทย
เหมือนเราโฆษณาให้การบิน
Please scan your boarding pass ต้องเช็คอินก่อน ไอ้ซุง
เราแค่
ลอง
ทดสอบระบบ
ว่าถ้าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องซุง แต่ถ้ามึงต่อแถวเนี่ยตอนนี้เสร็จแล้วมึงเห็นปะนี่มันมีไทยสมายเราเป็นไทยสมายปะเนี่ยทำไมมาเขียนไทยอะ
ไทยสมายเชื่อเขา
อะไร
สวัสดีว่ากูเดินวนอยู่ 4-5 รอบแล้ว
ทำไมเดินทำไม
นี่ไงให้เช็คอินหมดเลยปะ
เช็คเลยเช็คเลย
สุดยอดซุง
อ๋ออันนี้ก่อนก็ได้
ไปเคาน์เตอร์
ไปนี้นะคะ
ครับผม
อันนี้คือผมเดินเข้าได้เลยใช่ไหมครับก็คือ cancel สองนี้ก่อน
ไปเก็บไว้ในกางเกงใน พอ
เต้พาสปอร์ต
พาสปอร์ตที่มึงไอ้เชี่ยพาสปอร์ตออกมาเร็วหรือกูกลัวกูหายอีก
หลังจากที่เรางมมาตั้งนานถ้าเราต่อคิวก็จบแล้วอันนี้คือเราต้องเอา2ใบที่เรากดเกินเพราะว่ามีไปกับจิ๊บแต่ก็ไม่โหลดก็คือต้องไป
ไปคืน
cancel ตัว
ตัวที่เราปริ้นมา
ใช่
ครับ
ระหว่างนอนแล้วนะครับ
ได้ <laughs> มือวางเปล่าก่อน
จะไม่ได้เจออีกแล้ว อ้าว
กลับมาใหม่อ๋ออยู่ได้
อ้าวไม่ <laughs> ทำไมของมึงไม่ผ่านอ่ะ
ไม่รู้
มาอีกแล้วเหรอ
ชื่อกูปะเนี่ย
พิมพ์ผิดแน่ๆ
ชื่อไม่ตรงกันนะครับใน boarding pass
อันนี้เป็นชื่อใครครับผมจะได้เอามา
วิชาเลย
เอ้าของเก๋
งั้นมึงรอนี่ก่อน
ไอชื่อ boarding pass เนี้ยต้องตรงกับ tag กระเป๋าอะครับ
ครับ
มันถึงจะไปได้
เป็นของเขาเนาะ
เออใช่อันนั้นก็เป็นของเก๋
แล้วอันนี้ก็ของเก๋ไป
ได้ชัวร์
อันนี้ชัวร์อ่ะเถอะ
เอ้เขียวแล้ว ก็คือว่าเราโหลดเสร็จแล้วเราก็ไปเจอที่นู่นทีเดียวปัญหาเยอะเหลือเกิน เจอกันที่
อินเดียไทเป
เซาซุยอะไรไม่รู้อ่ะก็คือว่าหลังจากเมื่อกี้เราเป็น auto check in
เออ
แนะนำนะแนะนำว่าให้ต่อแถวดีกว่า
ไปต่อแถว ต่อแถวดีกว่า
แต่จริงๆคิดว่ามันเดินเร็วนะมันไม่คือถ้าแถวยาวๆน่าจะเร็วกว่าเรามึนจัดอ่ะ
คือ เออ เออ
เดี๋ยวเราจะไปที่ เข้าชุย
คืออะไรวะ อันนี้คือชื่ออะไรวะเนี่ย
คือชื่อเมือง
อ่า
เหมือนว่าเราไม่ไปไทเป
อ่า
แต่เราบอกคนอื่นไปไทเป
<laughs>
เดินมั่วหมดเลยนี่คือแบบกะมาเร็วๆนะเข้าไปเดินเล่นเกตข้างใน
เออ เออเป็นไงล่ะ
นี่แบบคือเครื่องบินบิน10อะ
เออ
9 โมง
เพิ่ง9 โมงอีกชั่วโมง
เดี๋ยวเรากันไปเจอที่เข้าซุยครับ
อ่ะไม่พุ่งเหรอ2,000 เออ
1,800 กดมา2,000
กดผิดไปหน่อยนึง
กดผิดกดไป2
ดูเออมันก็เอาไปฝากที่นู่นอ่ะ
โอ้
ใช้ให้หมดไปกูรู้แล้วมึงไปแล
โห
ก super rich อ่ะ
ไม่ rate มันแพง
แลกให้หมด
rate มันแพง
เอ้าไม่เป็นไรมึงจะได้ไม่ต้องถือเงินไทยไง
ไม่มีบัตรแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวมันก็มีตู้ฝากตังค์แถวเนี้ย
แล้วมืออย่างไว
ก็ตึกตึกตึก
โอ้ไปเจอกันที่เข้าซุย สวัสดีครับเราถึงโรงแรมแล้ว เราอยู่ที่โรงแรมอะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็จะไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยววันนี้กี่โมงแล้ววะไม่ใช่4 โมง 4:15มันเร็วกว่าประเทศไทย1 ชั่วโมงเราก็จะไม่ทำอะไรวันนี้มีประชุม
เดี๋ยววันนี้ขอพักก่อน
ไปแล้วเจอกันตอนกลางคืน transition แบบใหม่เว้ยเต้ดูนะ
อ่า
เรากินข้าวกันเสร็จแล้วแต่ก็มีมวยในห้อง
เดิน อย่าเดิน
เอ้ยขอฝากถึงคุณได้ก่อน
อย่าเดินเท้า
ได้ข่าวว่าคุณจะขายมาแต่งกับซื้อแลมโบใช่ไหมครับขับแลมโบก็ล่วงได้งอ
อะไรวะ
มึงฝากใหม่ดีกว่า
ฝั่งใครวะ
ให้ฝากอีกรอบไหม
ให้ฝ่ายอีกรอบ take สอง take สอง
ถ้ายังไม่ซื้อแลมโบนะขับมาแต่งก็ล่วงได้ครับ
อะไรไป
เออทำอะไรวะมึงทำอะไรวะ
เนี่ยไปท่ามันต้องอย่างนี้
เอาอะ
กาดอะมันต้องตั้งฉากอย่างนี้ใช่ป่ะต้องหนี
ไปต่อเองปะ
เฮ้ยเขาเคยเรียนมวย
เออลองเลย
เออเอาดิเอ้ยลองนี้ลองนี้เอ้ยลองเชิงดิเออคลิปจะได้มีอะไรหน่อยเออ
วัดเชิงกันหน่อย วัดเชิงกันหน่อยดิ เอาเนี่ยแค่แตะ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 เนี่ยแตะแตะ
เย็บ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 
เออแค่แตะ
โอ้
อู้
โอ้ย
โชว์เชิง
ขอโทษเจ็บปะ
เจ็บดิ
เฮ้ยต้องต่อยคืนไปซัดเลยนะที่หน้า
เอานี้มาใส่นี่เลย
ไปเดี๋ยวไอดอลไฟผู้หญิงอะบอกอะ
หมอนกูอีก
เออ เออ เออกาด้วยกาจะตกกาจะตกตั้งกา
กายตกกายเอ้ย
กาจะตกกาจะตก
ใครกัดใคร
กาเราอะเอออย่าตกอย่าตกต่อยเสร็จกลับต่อย
กัดเหรอ ได้
อุ้ยโจ๊ก
เสร็จกลับเออ
ปอดมัน
มา พูดอะ
เอาไปเอาไปไปเร็ว
เร็วมาแล้ว
ซึ่งกูขาดไปเลยถ้ากูใส่อันนึงเลย
แต่มันคนท้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้ยมา
อ๋อ มือกูเห็นแล้วต่อยไปแล้วอย่างเงี้ย
มันได้ต่อย
ลงมา
มันเก่งไว้อะ
อยู่ดีก็โดนต่อย
มา
เออแหละ
มา
เต้กูว่าจุกมึงหลอกกูแน่เลย
ไม่จบไม่จบมึงเก่งไว้ดิ
โอ้ย
ใครบอกมึงไม่เข้า
กูเนี่ยไม่เข้า
ทำไมจะไม่เข้า
มึงเก่งดิมึงเก่งรับดิ
มันต่อยลิ้นปี่เนี่ยไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นมันยืนฝั่งนี้มันยืนฝั่งนู้น
เออเออกาตกกาตก กาจะตกเออ
ตอนนี้ไปกำลังฝึกถีบตัว
เออ
อันนี้ อันนี้เจอดิ
มึงมาดูนะ
เออเจอดิ
มันทำอย่างงี้ฮะขึ้นไปฮะ แล้วผลัก
เฮ้ย
มันก็
มึงเฉินหลงไหมล่ะ
เดี๋ยวจะลงไปซื้อของข้างล่าง ไปแล้วบ๊ายบาย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ครับวันนี้คือวันที่อะไรวะไม่วันนี้วันที่2ตอนแรกเราว่าเราจะไปจับตุ๊กตา
เหี้ยนอนเนี่ย
แต่ เราง่วงแล้ว จะอ้วกจิ๊บ ไปดีกว่าไปแล้วบ๊ายบาย ตอนนี้เอาอาบน้ำเสร็จแล้วเราไม่นอน
ไปซื้อมาม่ากิน
ทำอะไรเต้ใส่รองเท้าทำไม ดูเดี๋ยวชุดนอนใส่รองเท้าผ้าใบไปเร็วจิ๊บ
โอ้ไม่อยากไป
จะไปกินข้าว
ไปเร็วเฮ้ยอย่าเอาตังลงไปอย่าเอาตังลงไป
รอ
เออไม่เอา
แล้วทำไมไม่จ่ายให้เรา
ก็ไม่ต้องจ่าย
เอาเนี่ยนะ
มาหมดแล้ว เฮ้ยเอาตังค์มาเท่าไหร่
3,000
กระเป๋าตังค์มา 3,000
นี่กูไม่เอาตังค์ก่อนเลยนะ
เออกูไม่เอาตังค์กับมัน
โอเคตามใจ
กูกลับละ
อ่ะงั้นกูก็กลับแล้วเออไป
เจอกัน
จะกลับจริงว่าสุดท้าย
<laughs> แขนแข็งเลยนะ
พบกับความหน้าขาว ขาวปะ
ขาว
ขาวจัดเลย เมื่อวานเต้ก็มาถ่ายตรงนี้
กดยับเลย
วันนี้เราก็มาถ่ายซัมเต้
อ่า
ช่องเราแล้วก็ไม่ต้องไปดูช่องเต้เพราะว่า
เห็นยัง
เหรอเอาถ่ายลงไปด้วยเหรอ
ถ่ายแล้วเหมือนกัน เราไปเจอกันที่ร้าน ตอนนี้เรามาถึงร้าน
เฮ้ยของ
เฮ้ยยังอยู่เฮ้ยมันตั้งให้เราแล้วด้วย
เมื่อวานหมดกัน
เมื่อวานโอ้เมื่อวานหมดโคตรเยอะ
โคตรเยอะตัวเนี้ย
เฮ้ยแต่มันสวยเนี่ยมึงดูดิมันเกียร์สี่เว้ยเออไปเซเว่นก่อนดีกว่า
ของแท้เปล่า ไม่มีเจ้าของเหรอ
เขาไม่มี
ไป
อ๋อคือคีบร้านนี่เหรอ
มันมีหลายร้านโอ้โหมันมีแบบเป็น10
ไม่
ล้านอะ
ที่ประมาณ
เฮ้ยขอเช็คของก่อน
เช็คของเอาเช็คของ
เฮ้ยทันจิโร่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จัก
กำลังดังทันจิโร่
ใช่เหรอ
มันกำลังดัง
ซื้อเอาดีกว่าเอาจริงๆมันจะมี LED บอกอยู่ว่าอีกกี่รอบถึงจะเขาเรียกว่าอะไรนะถึงจะคีบแรงใช่ปะ
คือจะ อ่านไม่ออกมันนั่น
ไม่รู้อ่ะหรือว่านี่วะคือเขาบอกว่าถ้าไม่มีอ่ะผิดกฎหมายแล้วก็เขาบอกว่าที่ประเทศนี้เปิดวีซ่าขึ้นมาใช่ไหมแล้ว
ไม่ได้ทำวีซ่า
เปิดแบบไม่ต้องทำวีซ่าขึ้นมาเขาก็จะเอารายได้พวกอย่างเงี้ยเข้าประเทศเยอะๆเขาเลยเปิดทุกที่เลยคือมันเยอะกว่าเซเว่นอีกแล้วก็จะไปเซเว่นอ่ะมาอีกแล้วเอา เมื่อวานก็มาวันนี้ก็มา
เรียนมาเร็ว
ก็คือที่นี่มันไม่ค่อย มีของอะไรเลย
เฮ้ยกูว่าอันนี้กูไม่เคยวะ
เรื่องเมืองไทยมีเนทาร่าโกไงกว่านี้ดีกว่าจิ๊บ
เออกูว่า
ไอ้แบงค์เลย
เอาบรูโน่ดีกว่าเมื่อวานเต้มาซื้อแต่เขาให้ถ่ายแต่วันนี้เขาบอกว่าห้ามถ่ายไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
หรอ
อร่อย
เจนทีม
โคตรแปลก เค็มใช้ได้
อร่อยนะ
นี่ดีกว่า จำไม่ได้ปะมิสเตอร์บันปะแม่งน่าจะเหมือนกันแต่อันใหญ่เหมือนกันดู
โอ้โหว่างกันหน้ามึงไง
ถูกปะ
อันนี้อร่อย
อร่อย ไส้กรอกเซเว่น
อืมนี่อร่อยไอ้ซองดำๆไม่กินนี่ถ่าย
คารามูโจ
เออ
คามูโจ อร่อย
แปลกๆนะรสชาติองุ่นเลย
อร่อย มันเหมือนกับสตรอเบอรี่แช่เย็นอะในเซเว่นใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวมีอยู่ในช่องเต้พอเต้แกะปุ๊บก็กดปิดได้เลยเดี๋ยวเราจะให้ดูอันนี้ก่อนว่ารสชาติเป็นไง
แกะท้ายคลิปเหรออันเนี้ย ท้ายคลิปสุดเลย
spoil ว่าอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเลยมันเป็นแบบกระเทียม
อย่างมาก
มาคือครับ
ติดคัน70%
แค่แบบ dark
dark ใครลองอ่ะ
เอามา
แค่นิดเดียว
อ๋อขาดอ่ะ
เอา
โอ้มึงกินแค่นั้นอ่ะ
ก็แบบนมอร่อยกว่า
กูว่าไม่น่า dark อ่ะ
คนกิน dark ช็อกโกแลตเป็นคนประเภทไหนวะอยากรู้
นะ เอาไปเลย
นี่
คุณดังโอเคหลังจากที่เรากินเสร็จแล้วเราก็จะไปหาร้านต่อนี่คือบรรยากาศเมืองมันอยู่กรุงเทพอ่ะครับตอนนี้เราถึงร้านของเล่นโคตรเวอร์กล่องโคตรใหญ่ใครจะจับได้วะเสียแบงค์หน่อยแลกเร็วแลกเร็ว
เฮ้ยต้องเลี้ยงเลยฮะ
ทำไมวะ
ทิปมึงไง
ก็ไม่มีตังค์ <laughs> มาแล้วครับพวกนี้มีสิทธิ์ได้
มีสิทธิ์อ่ะมีสิทธิ์อ่ะ
อันนี้นะ
ไอตัวนี้แหละ
โอ้เห็นเลยนะเต้ดู
กูบอกแล้วขามันงออันเนี้ยไม่ได้
ไม่ปกติกูเมื่อวานที่กูได้ขาก็งอนะ
เหรอ ง
งง
งดิ
มาลากมาฟืดมาเลย
เฮ้ย งงวะ
บอกแล้วมันมีสิทธิ์ขออีก3
ถ้าทำไม่ได้
ไม่ก็หยอดเพิ่มอยู่
<laughs> ติดวะ
พวกมันไม่ work ว่ะไปไปไปอย่าเพิ่งหยอดหมดนะเดี๋ยวไปร้านอื่นด้วยมันต้องจับแบบนั้นแหละมันถึงจะมีแรง
ไม่ได้แล้วอันเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วดิฝึกแล้ว
ฝึกกันเยอะ
เอ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์
โอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยแหละมีสิทธิ์
โอ้ยโอ้ยไม่คีบยิ่งไก่
ไม่ที่คีบแบบมันงอฝั่งนู้นไงขอลองบ้างดิขอลองบ้างดิ
อะไรวะ โอ้จบแล้ว
ไม่แบบ
มึงเข้าไปหยิบนะแล้วตังวางไว้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเวียงโอ้โห
มัน
โอ้ โห
ได้
เวียงดิเวียงดิโอ้
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
มันไม่ยอมปล่อยอ่ะ
ถ้าปล่อยก็ได้นะอย่างเงี้ย
เออถ้าเมื่อกี้ปล่อยแบบมุมได้เลยอ่ะ
กลับมาโลกกลับมา
เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ย แจกก็เดี๋ยว
กูก็จะได้อยู่แล้วดูไอ้ตัวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเต้
นี่กูเรียงมาเต็มเลย
แค่ผักก็พอมึง
กูบอกไปแล้วว่าตู้กู
อันนี้แหละเย็บดู
เออดูอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย
ปิกาจู
หน้าโคตรเซ็ง ยากแล้ว
เออ
ว่าเรือนี้ดีกว่า
โอ้โห เก็บช่วยกูด้วย
เกือบได้
ว่ะ
เฮ้ยเน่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  อ้าว โอ้พังออกมาอีกวะ
พังอีกพังเรื่อยๆเลย พอ
พอ
ตัวเดียวก็พอตัวนี้
เราได้อันนี้มา
1,000ได้ตัวเดียว
มันหน้าก็ไม่ใช่ปิกาจูด้วย ก็คือว่า 1,000 บาทเราได้มา1ตัวปิกาจูหน้าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูว่าเป็นแบบไหน
มึงเห็นไปแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่ไม่
โอ้ของปลอมมาชัด
ดูหน้า <laughs> หน้าโคตรโง่
ว่า
เดี๋ยวเราจะเอาไปแจกในแฟนเพจ ตอนนี้มาอีกหนึ่งร้าน <laughs> อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยอันนี้ร้านที่เราไปเมื่อกี้นี่ก็อันนี้อีกร้านหนึ่ง เยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่ะ
โอ้ตังค์มีไม่เหลือ
ไม่มีอะไรอะเนี่ยเอ้ยเนี่ยไป เฮ้ยแล้วตัวเนี้ยถ้ามึงฟาดมาชนถึงป่าวะ
ติดอยู่ดีนี่มันหนีไง
ไม่แต่หมายถึงว่ามันก็ยังมีโอกาสไงถ้ามันพลิกอะไงก็เราจะกลับที่พัก นี่เรามาร้านสุดท้ายก่อนขึ้นห้องมันผ่านโรงแรมเต้แรกเท่าไหร่วะ
300ของกู
อ่า
อ่ะ
ห้าม ไอ้ไป มันไม่ได้หรอก มีความเป็นไปได้แหละ
เหมือนแบบเมื่อวานเขาเก็บกดเรา
ที่ได้นะ
ชิ
ครับพอละขึ้นห้อง เอาอย่างโรงแรม
เฉียว แล้วเฉียวมันเป็นไงวะ
นั่น
โอ้
ถามไม่จิ๊บเลยนะ
ห้องนอนแล้ว
มันไม่เกรงใจใครเลยมัน
สแกนแล้วเพื่อน
กูไม่ได้เอามา
อยู่กับมึงอ่ะ
กูไม่ได้เอามาอยู่ในกระเป๋าตังค์กูไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา
อยู่กับมึง
กูจำได้ละคนที่ดึงออกไอ้ซุง
กูดึงให้จิ๊บ <laughs> คือหนูบอกอยู่กับจิ๊บไง
เอ้ากูมีแต่ power bank
ครับเลย
กูหนีแล้วนะ ดูร้านเล่น
โอเควันนี้จิบลงนอกผมเตรียมตัว
มึงโดนไอจิ๊บ มาแล้วไปแล้วครับวันที่2บ๊ายบาย อันนี้คือเช้าวันที่3
ใช่แล้วกัน ไอ้ตุงว่างเหรอมึงรีบเก็บของเลย
เขา นัดเรา9 โมง9 โมงเท่าไหร่วะ
20
เขานัดเรา 9:20 ฮะตอนนี้คือ 9:22 เขาบอกว่า 9:20 ออกเราเพิ่งตื่น 9 โมงอันนี้คือใช้เวลาประมาณ20 นาที3คนโอเคบายบายวันที่3บอกแล้วเมื่อวานให้นอนไม่เชื่อ
เต้เลย
ไปแล้วเจอกันตอนมืด นี่คือวันสุดท้ายก่อนเรากลับ ก็คือพรุ่งนี้เราจะกลับไทยแล้วก็ที่จะถ่ายละเจอกันตอนเช้า
ตอนเช้ามึงถ่ายก็เหรอ
ไอ้ก็ตอนเช้าตื่นมาถ่ายไงโอเคได้กลับแล้วโอเคบ๊ายบาย
อ๋อ
โอเค
มึง3 วันแล้วนะ
นะนี่คือวันที่ไม่ใช่วันที่อะไรวะวันสุดท้ายก็คือวันกลับ
วันสุดท้ายแล้ว มึงรีบเก็บของตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยกี่โมงวะ
11:40
41แล้วเนี่ยอันเนี้ย41แล้ว
40รู้แล้วเห็นแล้ว
แล้วเราจะต้องออกจากโรงแรมเที่ยงอ่ะ
เมื่อวานยังทันเลยตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยรีบเท่าไหร่
โอ้คนรีบเหอะ
แบบเราก็ต้องลงไปก่อนเจอกันข้างล่าง
โอ้ วันนี้
30นี่คือขนมปัง30 บาท
วันแรกก็กินใช่ไหมอันเนี้ย
อร่อยมาก นั่งเลยก่อน ไปเก็บแล้วเจ็บ
ให้กูเก็บให้นะ
เฮ้ย
ได้ครับผม
คือเราจะมาซื้ออีกหนึ่งก้อนเพราะว่าอร่อยมากอันไหนดีวะพอแล้วดีกว่าฮะ เราจะมากินขนมปังคือแม่งอร่อยมากเขานัดเราออกเที่ยงคือตอนนี้ประมาณเที่ยง 8 นาที ยังไม่ลงมากันเลย คือตอนนี้สมาชิกไม่ครบ
เตรียมตกเครื่องเตรียมตกเครื่องได้เลย
เราต้องไปถึงก่อน1 ชั่วโมงแล้วจากนี้ไปสนามบินครึ่งชั่วโมงก็คือตอนนี้คือฉันชิปทุกอย่าง
มันไม่รับสายว่ะ
สวยเดี๋ยวทุกคนดูนะว่าถ้าเราพูดว่าเต้พาสปอร์ตอยู่ไหนอ่ะมันจะแบบลง เต้พาสปอร์ต ใช่หน้ามึงเปล่าใช่หน้ามึงเปล่า
เฮ้ยกูใส่ไว้กระเป๋ามึงอ่ะน่าจะเป็นหน้ากู
โอเค จิ๊บต้อนรับเลย ทำอะไรกันเพื่อน
ไปไหนอ่ะ
ไม่นะกูถามมึงเนี่ยมึงทำอะไรกัน
เก็บของ เก็บของมาเด็ก
bye bye
bye bye thank you
กูอยู่นี่กูดูแล้วไม่ต้องกลัว
พาสปอร์ตนะอยู่ฮะ
โอ้ย
อยู่ไหนดูอีกรอบ
น่ากลัว
<laughs> ดูอีกรอบ
น่ากลัว
เออพาสปอร์ตกูอยู่ไหนวะ
ไอ้จิ๊บมึงอีกแล้วนะกูบอกมึงแล้วนะตอนออกมาว่าให้เตรียมดีๆ
โอ้โล่งเลย
เฮ้ย มึงดูหน้าไม่ใช่หน้ามึงหรอ
เย้ นี่เราอยู่บนเครื่อง เราได้คำศัพท์ใหม่คือคำว่า
คือถ้าได้ยินเหมือนคนจีนเขาพูดให้กูอะแสดงว่าแม่งพูดถึงเราอยู่
มึงอะพวกมึงเลยพวกมึงเลย
พูดถึงเราอยู่
เพราะเราเคยโดนมาแล้วใช่กูเดินเราก็จะกลับ เราก็จะกลับ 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 ก็คือคนข้างหน้าเราก็จะกลับ ตามท้องหนึ่งแล้ว เราก็จะกลับ ประเทศไทย เราก็จะกลับประเทศไทยใช่ปะเออใช่เราจะกลับประเทศไทย ก็คือเดี๋ยวไปเจอกันได้ที่ไทยดอลไฟผมยังไม่ได้ซ้อมเลย
ไม่ได้ซ้อมที่เลยซ้อมตลอดเลย
ผมวิ่ง ซ้อมมวย
บาย
ยังไม่จบบอกถอกเล่นบายเล่น <laughs> ยังไม่จบไปแล้วเจอกันกรุงเทพยังชื่อดิ
กดเลย
ถ้ามึงไม่กดปิดกล้องกูไม่
มึงก็ถ่ายเลยดิ
กูยาวเลยอ่ะ
แล้วแต่มึงไม่
กูปิดเองก็ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไทยแล้วเราก็จะไปเอากระเป๋าแล้วก็กลับบ้าน
ถ่ายแค่เนี้ย
เอาไงให้ถ่ายแล้ว
ไม่
ก็อันนี้คือวันกลับแล้ว我可以去洗手间吗？我不知道เพราะอะไรวะ
ไม่รู้
ที่พูดมายังไม่รู้ชื่อเลยลาก่อนครับบ๊ายบายกลับบ้าน
เวเขาพูดกัน ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายดิเพื่อนเอ้ย
มีคนสนใจมึงเยอะเลย
มึน มีคนสนใจกูเต็มเลยบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายดิ
I won't let you down, no, I won't let you down. I won't.